ไขข้อข้องใจ บุญมีแต่กรรมบัง หนทางแก้จากธรรมะฉบับพิเศษ สวัสดีครับทุกคน ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยรู้สึกแบบเดียวกัน เคยไหมครับที่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างเต็มที่ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แต่จู่ๆก็มีเรื่องไม่คาดฝัน มีอุปสรรคมาขัดขวางจนทุกอย่างติดขัดไปหมด มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างมาดึงเราไว้ ไม่ให้บุญที่เราสร้างมาส่งผลได้อย่างเต็มที่ หลายคนเรียกสภาวะนี้ว่าบุญมีแต่กรรมบัง แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกคำตอบจากหลักพระพุทธศาสนา ที่จะช่วยปลดล็อกพันธนาการแห่งกรรม และเปิดประตูให้บุญกุศลของคุณได้เปล่งประกายอย่างแท้จริงครับ บทเรียนจากอดีตกาล ปาฏิหาริย์แห่งทานของเศรษฐีเมืองพาราณสี ผู้พลิกวิกฤตความอดอยาก เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้ไม่ได้เป็นแค่นิทานปรัมปรานะครับ แต่มันคือบทเรียนอันล้ำค่าที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก แสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของการกระทำและความจริงของกฎแห่งกรรมได้อย่างชัดเจนครับ เรื่องราวของเศรษฐีผู้มั่งคั่งแห่งเมืองพาราณสี ผู้มีสายตาอันยาวไกล และหัวใจที่เปี่ยมด้วยการเสียสละ เตรียมพร้อมรับมือภัยแล้งครั้งประวัติศาสตร์ เศรษฐีผู้นี้ไม่เหมือนใครครับ โดยปัญญาที่เฉียบแหลม เขาคาดการได้ว่าจะเกิดภัยแล้งครั้งใหญ่และยาวนาน ชนิดที่ไม่มีใครเคยเจอมาก่อน แทนที่จะตื่นตระหนก เขากลับลงมือเตรียมการอย่างสุดกำลัง เขาเก็บข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉางถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หลัง คิดดูสิครับว่ามันมากมายขนาดไหน เท่านั้นยังไม่พอ เขายังฝังข้าวเปลือกนับพันกระถางลงใต้ดิน เพื่อเป็นเสบียงลับ และที่น่าทึ่งคือ เขาใช้ข้าวเปลือกผสมดินเหนียวฉาบผนังบ้านทั้งหลัง เปลี่ยนบ้านทั้งหลังให้เป็นโกดังเสบียงขนาดยักษ์นี่คือวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และการเตรียมพร้อมที่เหนือชั้นจริงๆครับ เมื่อความพยายามถูกท้าทายด้วยโชคชะตา แต่โชคชะตาก็เล่นตลกครับ ภัยแล้งครั้งนั้นกลับรุนแรงและยืดเยื้อกว่าที่เศรษฐีคาดคิดไว้มากนัก เสบียงมหาศาลที่เตรียมไว้ไม่ว่าจากยุ้งฉาง จากใต้ดิน หรือแม้แต่จากผนังบ้าน ก็ถูกนำออกมาใช้จนหมดเกลี้ยง ทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่งไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย นี่แหละครับคือหลักฐานว่าแม้เราจะพยายามมากแค่ไหน บางครั้งกรรมเก่าก็สามารถส่งผลกระทบได้อย่างไม่น่าเชื่อ ข้าวหม้อสุดท้าย ความหวังริบหรี่ ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุด เมื่อทรัพย์สินทุกอย่างหมดสิ้น สิ่งที่เหลืออยู่คือข้าวเพียงหม้อเล็กๆข้าวนี้แหละครับ ที่จะต้องหล่อเลี้ยงชีวิตของคนห้าคนในครอบครัว คือตัวเศรษฐี ภรรยา บุตรชาย ลูกสะใภ้ และคนรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ ชีวิตของพวกเขาแขวนอยู่บนเส้นด้ายจริงๆครับ แสงสว่างกลางความมืดมิด การมาของพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ทรงคุณธรรมอันสูงสุด ก็ได้ปรากฏกายที่หน้าบ้านของเศรษฐีเพื่อบิณฑบาต การมาของพระองค์ในยามวิกฤตเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือนิมิตหมายแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ทานอันยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนชะตาชีวิต เมื่อเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เศรษฐีเกิดปัญญาญาณอย่างฉับพลัน เขารับรู้ด้วยใจว่าความทุกข์ยากที่กำลังเผชิญอยู่นี้ อาจเป็นผลจากกรรมไม่ดีในอดีต หรือบุญกุศลที่เริ่มร่อยหรอ เขาจึงตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือการถวายข้าวหม้อสุดท้ายนั้นแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าโดยไม่เหลือไว้เพื่อตนเองและครอบครัวแม้แต่น้อย เขาเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าการเสียสละอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้จะนำมาซึ่งอานิสงส์ที่ประมาณค่าไม่ได้ในอนาคต พร้อมกันนั้นเขาก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานอันเปี่ยมด้วยพลังว่า ขอให้บุญนี้จงทำให้ข้าวสารบังเกิดขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด เพียงพอที่จะเลี้ยงดูสรรพสัตว์ทั้งโลกให้พ้นจากความอดอยาก พลังแห่งศรัทธาของคนทั้งครอบครัว สิ่งที่น่าประทับใจคือทุกคนในครอบครัวเมื่อเห็นความเด็ดเดี่ยวของเศรษฐี ต่างก็ได้รับแรงบันดาลใจครับ ภรรยา บุตรชาย ลูกสะใภ้ และแม้แต่คนรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ต่างก็ร่วมใจสละส่วนแบ่งข้าวของตน และตั้งความปรารถนาอันบริสุทธิ์เพื่อความอุดมสมบูรณ์ในอนาคต การกระทำร่วมกันนี้ยิ่งเสริมพลังแห่งบุญให้ทวีคูณขึ้นไปอีก ปาฏิหาริย์แห่งความเมตตาและบุญบารมี ด้วยแรงแห่งศรัทธาอันบริสุทธิ์และการกระทำอันยิ่งใหญ่ พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงแสดงปาฏิหาริย์อันน่าอัศจรรย์ครับ หม้อข้าวที่เคยว่างเปล่ากลับเต็มเปี่ยมไปด้วยข้าวสารสดใหม่อีกครั้ง เหมือนไม่เคยถูกตักออกไปเลย ไม่เพียงเท่านั้น ยุ้งฉางทั้งหมดที่เคยว่างเปล่าก็กลับมาเต็มไปด้วยข้าวสารในพริบตาเดียว อานุภาพแห่งบุญนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ครอบครัวเศรษฐีรอดพ้นจากความอดอยากเท่านั้น แต่ยังช่วยชีวิตผู้คนทั้งเมืองพาราณสีให้รอดตายจากการกันดารอาหารอีกด้วยครับ นี่แหละครับคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าบุญกุศลที่แท้จริงย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เกินความคาดหมายและยิ่งใหญ่เสมอครับ ถอดรหัสกรรม แก่นแท้ของการแก้ไขปัญหาชีวิต จากเรื่องราวของเศรษฐีเมืองพาราณสี เราจะเห็นได้ว่าชีวิตของเราถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานที่เรียกว่ากรรมครับ ในทางพระพุทธศาสนา กรรมไม่ใช่แค่เรื่องโชคร้ายหรือความบังเอิญ แต่มันคือผลจากการกระทำของเราเอง ทั้งที่ทำมาในอดีต และที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน กรรมมีทั้งกรรมดี ก็คือบุญ ที่นำมาซึ่งความสุข ความสำเร็จ และความเจริญ และกรรมไม่ดี ก็คือบาปหรืออกุศลกรรม ที่นำมาซึ่งความทุกข์ ความขัดข้อง และอุปสรรคต่างๆ การที่เราเข้าใจเรื่องนี้จะทำให้เราเลิกโทษโชคชะตา และหันมาโฟกัสที่การกระทำของเราในทุกๆวันแทนครับ สาม กุญแจสำคัญสู่การปลดล็อก แก้บุญมีแต่กรรมบังให้ได้ผลที่สุด เมื่อเข้าใจแล้วว่ากรรมคืออะไร แล้วเราจะแก้ไขอย่างไร เมื่อรู้สึกว่าบุญมีแต่กรรมมาขวาง ผมมีสามกุญแจสำคัญที่ได้มาจากหลักธรรมในวิดีโอนี้มาฝากครับ เป็นแนวทางปฏิบัติที่ทรงพลังและนำไปใช้ได้จริง เพื่อเอาชนะอุปสรรคจากกรรมเก่า และเปิดทางให้บุญกุศลของเราส่งผลได้อย่างเต็มที่ครับ หนึ่ง หยุดสร้างกรรมชั่วใหม่ ปิดประตูแห่งความมืดมิด นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดครับ เหมือนการที่เราจะทำความสะอาดบ้าน เราต้องหยุดการนำสิ่งสกปรกเข้าบ้านเสียก่อน การจะแก้ปัญหาต้องหยุดสร้างปัญหาใหม่ครับ ทำอย่างไร วิธีที่ตรงจุดที่สุดคือ การตั้งใจรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ได้แก่ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่ดื่มสุราเมรัย ทำไมถึงสำคัญ การรักษาศีลเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับชีวิตครับ เป็นการป้องกันไม่ให้เราเผลอไปสร้างกรรมไม่ดีใหม่ๆ ที่จะมาเป็นเชื้อเพลิงให้กรรมเก่าแสดงผล และยังช่วยชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ ลดโอกาสที่จะดึงดูดเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิต พูดง่ายๆก็คือเมื่อเราหยุดสร้างสิ่งไม่ดี ชีวิตเราก็พร้อมจะรับสิ่งดีๆได้มากขึ้นครับ สอง สั่งสมบุญใหม่อย่างต่อเนื่อง เติมพลังแห่งความดีให้กับชีวิต นอกจากการหยุดสร้างกรรมไม่ดีแล้ว เราต้องไม่หยุดสร้างกรรมดีครับ การสร้างบุญกุศลใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอ เป็นเสมือนการเติมพลังงานบวกเข้าสู่บัญชีบุญของเรา เพื่อให้มีกำลังมากพอที่จะหักล้างหรือทุเลาผลของกรรมเก่าลงได้ ซึ่งในทางพระพุทธศาสนามีสามวิธีหลักที่ทรงพลังครับ ทานคือการให้ สร้างความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ การให้ทานคือการสละออก การแบ่งปันสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ เงินทอง การช่วยเหลือด้วยกำลังกาย กำลังใจ หรือแม้แต่การให้ความรู้ การให้อภัย อานิสงส์ อานิสงส์จากการให้ทานนั้นชัดเจนที่สุดครับ คือการดึงดูดซึ่งความมั่งคั่ง ทรัพย์สิน ความอุดมสมบูรณ์ และการไม่ขาดแคลนในชีวิต ลองสังเกตคนที่ชอบให้ทานนะครับ พวกเขามักจะไม่ลำบากเรื่องเงินทองเลยครับ ศีล การรักษาความประพฤติ สร้างความสงบและสุขภาพดี นอกจากการงดเว้นจากความชั่วแล้ว การรักษาศีลยังหมายถึงการประพฤติตนอยู่ในกรอบของความดีงาม มีระเบียบวินัยทางกาย วาจา และใจ ทำให้ชีวิตมีความสงบและมั่นคง เพราะจิตใจไม่วุ่นวายกับการกระทำผิด พูดง่ายๆคือเมื่อเราไม่สร้างสิ่งไม่ดี ชีวิตเราก็มีความพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาได้มากขึ้นครับ ภาวนาคือการพัฒนาจิตใจ สร้างปัญญาและพลังพลิกชีวิต นี่คือการปฏิบัติที่ผมอยากย้ำว่าสำคัญที่สุดและทรงพลังที่สุดในการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริงครับ การภาวนาครอบคลุมทั้งการทำสมาธิ คือสมถะเพื่อความสงบ และวิปัสสนาเพื่อปัญญาเห็นแจ้ง และการสวดมนต์ ทำไมถึงสำคัญที่สุด การภาวนาช่วยบ่มเพาะปัญญาครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดในการเข้าใจสัจธรรมของชีวิต การเห็นแจ้งถึงต้นตอของปัญหาและหนทางดับทุกข์ การมีปัญญาจะช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาที่ฝังลึกในชีวิตได้อย่างยั่งยืน และนำพาไปสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร คำแนะนำพิเศษ วิดีโอได้แนะนำเจาะจงให้สวดมนต์และนั่งสมาธิร่วมกันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือ สองทุ่มครับ เพราะเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการสร้างพลังงานทางจิตวิญญาณ และเกิดผลสูงสุดในการบ่มเพาะปัญญา หากคุณกำลังมองหาวิธีที่จะเปลี่ยนชีวิตจากภายใน ลองให้เวลากับการภาวนาดูนะครับ สาม ตั้งจิตอธิษฐาน กำหนดทิศทางแห่งบุญให้ชัดเจน เมื่อเราได้สั่งสมบุญบารมีอย่างต่อเนื่องแล้ว บุญเหล่านั้นก็เหมือนพลังงานบริสุทธิ์มหาศาล แต่จะส่งผลไปในทิศทางไหนล่ะครับ นี่แหละครับคือบทบาทของการตั้งจิตอธิษฐานที่ชัดเจนและแน่วแน่ หางเสือเรือชีวิต ผมขอเปรียบการอธิษฐานเสมือนหางเสือของเรือชีวิตครับ เรือที่มีหางเสือจะสามารถมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางที่ต้องการได้ แต่หากเรือไม่มีหางเสือ มันก็จะลอยเคว้งคว้างไปอย่างไร้ทิศทาง บุญที่เราสร้างมาก็เช่นกันครับ หากไม่มีการอธิษฐานที่ชัดเจน บุญนั้นอาจส่งผลไปในทิศทางที่กระจัดกระจาย หรือไม่ตรงกับความต้องการของเราครับ อธิษฐานให้ครอบคลุม การอธิษฐานควรมีความครอบคลุมในทุกแง่มุมของชีวิตที่เราปรารถนา ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองนะครับ
แต่รวมไปถึงสุขภาพ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุยืน ขอให้มีอายุยืนยาว เส้นทางธรรม ขอให้ได้เกิดมาพบเจอและอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนาในภพหน้า การเอาชนะอุปสรรค ขอให้พ้นจากอุปสรรค ภัยอันตราย และความโชคร้ายทั้งปวง เป้าหมายสูงสุดและที่สำคัญที่สุดคือการอธิษฐานเพื่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นเป้าหมายสูงสุดในการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง บทสรุป พลังแห่งการปฏิบัติ กุญแจสู่ชีวิตที่สมบูรณ์ สุดท้ายนี้ผมอยากจะย้ำเตือนว่า การนำหลักการทั้ง สาม ประการนี้ไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอในชีวิตประจำวัน คือกุญแจสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เรื่องราวของเศรษฐีเมืองพาราณสี เป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนว่า แม้ในยามที่ชีวิตเผชิญวิกฤตที่สุด ด้วยพลังแห่งศรัทธา การให้ การรักษาศีล และการภาวนาที่ถูกส่งเสริมด้วยการอธิษฐานที่แน่วแน่ ก็สามารถนำพาความอุดมสมบูรณ์ ความสุข และความสงบกลับคืนมาได้อย่างอัศจรรย์ ผมเชื่อว่าหากคุณนำหลักธรรมเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณ คุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ คุณจะพบว่าบุญของคุณไม่ได้ถูกกำบังอีกต่อไป แต่จะเปล่งประกายนำทางชีวิตของคุณให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงครับ ก่อนจากกันผมขอถามคุณสักคำถามหนึ่งครับ จากเนื้อหาในวันนี้ คุณคิดว่าการปฏิบัติข้อใดสำคัญที่สุดสำหรับสถานการณ์ชีวิตของคุณในตอนนี้ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์กันได้เลยนะครับ ผมจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์ และหวังว่าเราจะได้สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ธรรมะร่วมกันครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ